ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมาเล่าเรื่อง ตำนานผีกองกอยเทือกเขาภูพานฉบับใหม่ล่าสุดนะครับที่ทางเรานั้นได้เล่าเรื่องที่ค้างไว้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายใน EP ของเรื่องเล่าผีกองกอยเทือกเขาภูพานเนื้อหาสาระในวันนี้จะสนุกตื่นเต้นน่ากลัวแค่ไหนเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ในที่สุดจันทร์สว่างคาตาจากนั้นก็นำศพของเพื่อนที่ถูกดูดเลือดกินเมื่อคืนนี้ไปฝังไว้ในป่าที่ห่างออกไป ไม่ไกลนักจากนั้น ก็กลับมาจัดเก็บสัมภาระเตรียมเดินทางต่อไปเมื่อจัดเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วทุกคนต่างก็พากันมุ่งหน้าเดินลงจากเนินเขาเข้าสู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ห่างออกไปมากนักเพื่อนำสินค้า ผ้าไหมแพรพันของใช้ต่างๆให้กับชาวบ้าน เมื่อชาวบ้านเห็นพ่อค้าเล่ ชาวกุลาหาบสินค้า มาขายต่างที่ ต่างก็พากันมามุงดูสินค้า บ้างก็ซื้อ บ้างก็ไม่ซื้อเพียงแต่มุงดูกันเท่านั้นเพราะนานๆครั้งจะมีพ่อค้าเล่ผ่านมาสักครั้งหนึ่ง พ่อค้าแสนชัยได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับผีกองกอย ที่มาดูดเลือดของพ่อค้าคนหนึ่งในขบวนจนได้ตายจากไปในที่สุดให้กับพ่อใหญ่อิน จากนั้นพ่อค้าแสนชัยก็ได้อำลา พ่อใหญ่อินและชาวบ้านเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านข้างหน้า เพื่อนำสินค้าไปขายและจะเดินทางต่อไป เรื่อยๆก่อนที่จะจากไปพ่อค้าแสนชัยได้กำชับกับพ่อใหญ่อินหัวหน้าหมู่บ้านพ่อใหญ่พวกเรา ขอลาก่อนนะครับพ่อใหญ่ให้ทุกคนระวังตัวด้วยอย่าได้ประมาทเชียวล่ะ หลังจากเหตุการณ์วันนั้นนั้นผ่านไปในบางวันชาวบ้านมักจะได้ยินเสียงร้องม้วนฟังแล้วรู้สึกเย็นเฉยๆจับจิตจับใจของผู้คนที่ได้ยินเสียงยิ่งนักเมื่อผู้คนต่างถิ่นต่างแดนเดินทางสัญจรผ่านไปมา ก็มักจะได้ยินข่าวว่าผีกองกอยตอนนี้ยิ่งมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ก็ยิ่งสร้างความหวาดกลัวความหวาดผวา ให้กับผู้คนในหมู่บ้านมากยิ่งขึ้น จนชาวบ้านไม่เป็นอันทำมาหากิน อยู่มาวันหนึ่ง ได้มีพระธุดงค์วัยกลางคน รูปหนึ่งเดินจาริกธุดงค์ผ่านมาทางหมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อชาวบ้านได้พบกับพระธุดงค์ ต่างก็รีบเข้าไปถากถามท่าน ว่า ครูบาครับ เดินทางมาจากไหนขอรับ และจะไปไหนครับ พระท่านก็ตอบว่า โยม อาตมามาจากสกลนครนะโยม และจะเดินทางไปข้างหน้านั่นแหละ ชาวบ้านก็ตอบกลับมาว่า ครูบาครับ ผีกองกอยดุมากนะครับ ขอให้ท่านจงพักผ่อนในหมู่บ้านนี้ก่อนเสียเถิดครับ ผีกองกอย มันดูดเลือดไปหลายรายหลายคนแล้วนะครับ พระท่านก็ตอบกลับมาว่า โยมไม่ต้องเป็นห่วงอาตมาหรอกนะ อาตมาจะขอพิสูจน์เองว่าตอนนี้มันจะดุจริงไหม อาตมานั้นก็ได้ยินข่าวเล่าลือกันถึงเรื่องผีกองกอยจากหมู่บ้านนั้น ก่อนที่อาตมาจะเดินทางมาถึงที่นี่แล้ว ขอจงอย่าห่วงอาตมาเลยนะ พระธุดงค์วัยกลางคน รูปร่างสันทัด หน้าเลื่อมใส ดูมีสง่าราศีบนใบหน้า และแววตาของท่านนั้น ดูมีความมั่นคงแน่วแน่และแฝงไปด้วยความเมตตา ในดงหนาป่าใหญ่ท่านยึดเอาป่าไม้ต้นไม้เป็นที่พัก เดินทดลองลอนแรมไปตามสถานที่ต่างๆหลายต่อหลายแห่งเพื่อบำเพ็ญธรรม ผ่านความเป็นความตายมานักต่อนัก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่า เสือสางหรือแม้จะเป็นภูตผีปีศาจก็ตาม ท่านก็ได้ประสบพบเจอมาแล้วท่านไม่ได้เกรงกลัว แม้กระทั่งความตาย ท่านยึดถือเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง นับประสาอะไร กับเรื่องแค่นี้ ที่จะทำให้ท่านหวั่นไหวได้ ท่านยังมีความตั้งใจอันแน่วแน่ ที่จะเดินทางมุ่งหน้าไปยังถ้ำแห่งนั้นให้จงได้ จากนั้น พระธุดงค์ก็ตอบกับชาวบ้านไปว่า อาตมาไปก่อนนะโยม ไม่ต้องเป็นห่วงอาตมาหรอกนะ ท่านพูดแล้วท่านก็เดินทางจากชาวบ้านไป แล้วเสียงจากชาวบ้านก็ตอบกลับมาว่า ท่านครูบาระวังตัวด้วยนะครับพวกเรานั้นเป็นห่วงท่านจริงๆชาวบ้านได้ส่งเสียงร้อง บอกท่านด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เพราะทราบกันดีว่าบริเวณถ้ำแห่งนี้ เป็นที่อยู่ของผีกองกอยซึ่งได้ฆ่าชีวิต ผู้คนไปนักต่อนัก แล้วกลัวว่า พระธุดงค์รูปนี้จะเป็นเหยื่อของผีกองกอยตัวนี้ไปอีกคน พระธุดงค์วัยกลางคน มีใบหน้าแววตาที่มั่นคงแน่วแน่ ในแต่ละก้าวย่าง ท่านเดินด้วยความมีสติ และไม่ประมาทหรือท้าทายใดๆต่อคำที่ชาวบ้านได้บอกกับท่านมา เมื่อท่านเดินทางไปถึงบริเวณถ้ำแห่งนี้ ท่านก็เห็นว่า ร่มรื่น ถึงแม้ว่าจะรกรุงรังไปด้วยป่าไม้เถาวัลย์ก็ตาม ท่านได้เลือกที่ปักกลด ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ใกล้ๆกับบริเวณถ้ำแห่งนี้ ห่างจากถ้ำ ลงจากเนินเขาไปไม่ไกลนัก จะมีธารน้ำใสสายน้ำไหลผ่าน โขกหิน ล่องหิน เสียงดังจอกแจ๊ก จอกแจ๊ก ดังอยู่ตลอดเวลา เสียงนกเสียงสัตว์ป่า ร้องอยู่บริเวณแห่งนั้น เหมือนกับเสียงดนตรี ที่ขับกล่อม บรรเลง ในท่ามกลางป่าเขา ในยามค่ำคืนสนธยา จากนั้น ท่านก็ได้สรงน้ำ ที่ลำธาร เมื่อสรงน้ำเสร็จแล้ว ท่านก็ขึ้นมาไหว้พระทำวัดสวดมนต์ แล้วก็ออกมาเดินจงกรมที่บริเวณหน้าถ้ำสำหรับเรื่องผีกองกอยนั้นท่านได้ยินมานักต่อนักแล้ว บ้างก็ว่าเป็นผีป่า เวลาเดินไปมาก็จะใช้ขาที่มีอยู่ข้างเดียวนั้นกระโดดไปมา เวลาออกหากินส่งเสียงร้องว่ากอยกอยเวลาออกหากินบ้าง ก็ว่ามีหน้าตาคล้ายกับลิงค่าง ที่เรียกกันว่าผีโป่งค่าง ถ้าหากใครเผลอเข้าไปค้างแรมในป่า ถ้าเผลอหลับไปก็มักจะถูกผีกองกอย มาดูดกินเลือดที่หัวแม่เท้า ก็มีเรื่องเล่าเหล่านี้ท่านก็เคยได้ยินมาหมดแล้ว แต่ท่านก็ไม่ได้หวั่นเกรงต่ออันตรายใดๆ กับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะท่านเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะเกิดขึ้นได้ก็เพราะกรรมบันดาล เพราะมีกรรมต่อกัน ถ้าหากทำกรรมดีแล้วก็จะไม่มีสิ่งใดจะมาก้ำกลายได้ เสียงสายลมบิดพลิ้วที่ชาวบ้านเรียกกันว่าลมพัดพร้าวได้พัดผ่าน ในช่วงฤดูหนาว บวกกับเสียงนก ดังแว่วมาคืนนั้น เป็นคืนเดือนหงาย ท้องฟ้าโปร่ง ดวงดาวบนท้องฟ้า ส่งแสงระยิบระยับตามท่ามกลางบรรยากาศที่เหน็บหนาว กับเสียงสายลม ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงหนึ่ง ดังแว่วจากลำธารเสียงดังกอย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  พระธุดงค์ในวัยกลางคน ที่กำลังเดินจงกรมอยู่ ก็นึกในใจว่า หรือว่าเสียงนี้จะเป็นเสียงของ ผีกองกอยที่ชาวบ้านเล่าลือกัน ท่านก็คิดในใจของท่าน ก็ไม่ได้หวั่นไหวต่อเสียงที่ดังมานั้น เพราะท่านมั่นใจ ในข้อวัตรปฏิบัติ มั่นใจในศีลอันบริสุทธิ์ของท่าน ท่านเชื่อว่าเทวดาอารักษ์ย่อมคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรม ภูตผีปีศาจย่อมไม่สามารถที่จะทำอันตรายได้ ตามที่ครูบาอาจารย์ท่าน ได้สั่งสอนไว้ เมื่อท่านเดินจงกรมเสร็จแล้วท่านก็จะเปลี่ยนอริยบทมานั่งสมาธิภาวนาอยู่ในกฎ เสียงดังกอยๆ ฟังแล้ว รู้สึกถึงความรันทด อย่างบอกไม่ถูกเสียงดังๆใกล้เข้ามาในบริเวณที่ท่านพักทันใดนั้นก็ได้มีร่างร่างหนึ่ง โผล่ออกจากพุ่มไม้เล็กๆที่อยู่อีกด้านหนึ่งของบริเวณขอบของท่าน แสงจากดวงจันทร์ที่สาดส่องลงมายังพื้นดิน ผ่านเงาของต้นไม้และแสงสว่างจากแสงเทียน ที่ท่านได้จุดไว้ ได้เผยถึง ใบหน้าของเจ้าสัตว์ประหลาดตอนนั้นมันมีหน้าคล้ายกับลิงมีผมยาวรุงรังสีแดง แววตาแสดงถึงความอาฆาตมาตร้าย และมันได้มุ่งตรงมายังพระธุดงค์ ที่กำลังนั่งสมาธิภาวนาอยู่ มันหมายจะเอาชีวิต ให้ได้ แต่ก็ยังไม่ทันถึงกฎของท่านมันกลับต้องหยุดชะงัก เหมือนกับถูกดึง ด้วยเชือกที่มัดไว้ที่ขาทั้งสองข้าง จากนั้น พระธุดงค์ก็พูดขึ้นว่าหยุดก่อนเจ้าอมนุษย์ อย่าได้สร้างเวรสร้างกรรม กับอาตมาเลย อาตมาเพียงเดินผ่านมาที่นี่ก็เพื่อจะมาปฏิบัติธรรม มิได้มารบกวนใครดอกเจ้าผีกองกอย ตอนนั้นได้ฟังคำที่พระธุดงค์กล่าวขึ้น มันก็ต้องหยุดชะงัก และยืนนิ่งเหมือนกับว่า เป็นการตั้งใจฟังคำที่ท่านพูด เจ้าอมนุษย์เอ๋ย การสร้างเวรสร้างกรรมต่อไปรังแต่จะทำให้เจ้านั้นต้องทนทุกข์ทรมาน อยู่ในภพในชาตินี้ไปอีกนานแสนนาน ในชาตินี้เจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมาน ยังไม่พออีกหรอจึงจะสร้างเวรสร้างกรรมไม่หยุดหย่อนเมื่อผ่านพ้นภพชาตินี้ไปแล้วเจ้าก็จะต้องไปเสวยกรรมในนรกภูมิต่อไปอีกไม่จบไม่สิ้นอาตมาขอบิณฑบาตเถิด อย่าได้ทำร้ายผู้คนอีกต่อไปเลย เจ้าผีกองกอยตอนนั้น เมื่อได้ฟังพระธุดงค์ท่านพูด มันถึงกับต้องทรุดเข่าลงกับพื้นอย่างง่ายดายพร้อมด้วยอำนาจเมตตาธรรมของท่านใบหน้าและแววตาที่ดูอาฆาตมาตร้ายตั้งแต่ต้นก็ได้อ่อนโยนลง และก็มีน้ำตาไหลอาบแก้มทั้งสองข้างอย่างกับว่าท่านได้พูดแทงใจของเจ้าผีกองกอย ตอนนี้ข้าพระพุทธเจ้าต้องทนทุกข์ทรมานนานเหลือเกิน พระคุณเจ้าโปรดช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิด ผีกองกอยได้พูดเป็นการวิงวอนต่อพระธุดงค์เมื่อขอให้พระท่านช่วยท่านได้ปลดเปลื้องความทุกข์ในครั้งนี้ด้วยเถิด จากนั้นพระธุดงค์ก็ได้ตอบกลับมาว่า เจ้าอมนุษย์เอ๋ยอาตมานั้นขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้านะขอให้เจ้าจงไปสู่ภพภูมิที่ดีจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะเมื่อผีกองกอยได้ฟังธรรมจากพระธุดงค์แล้วมันก็ทำท่าเหมือนกับว่าเป็นการทำความเคารพต่อท่าน และก็ค่อยๆถอยห่างออกไป จากนั้นผ่านไป ท่านก็ได้นั่งสมาธิภาวนาทำความเพียรภาวนาต่อไป พอรุ่งเช้า ท่านก็ได้เข้าไปบิณฑบาต ในหมู่บ้าน ชาวบ้านที่ได้พบเห็นท่าน ต่างก็เกิดความอัศจรรย์ใจว่า ท่านรอดพ้นจากผีกองกอยมาได้อย่างไร ต่างก็พากันนำข้าวปลาอาหารมาใส่บาตรให้กับท่าน พระธุดงค์ท่านจึงบอกกับชาวบ้านว่า โยม ต่อไปนี้ ไม่ต้องกลัวผีกองกอยอีกต่อไปแล้วนะ มันจะไม่มาทำร้ายผู้คนอีกต่อไปแล้ว อาตมาเอง ก็ขอให้ทุกคน หมั่นไหว้พระสวดมนต์ รักษาศีล ผีกองกอย ตอนนี้ก็จะไม่กลับมาทำร้ายผู้คนอีกแล้ว จากนั้น ท่านก็ได้อำลาชาวบ้านเดินจาริกธุดงค์ต่อไป หลังจากนั้น ชาวบ้านก็ไม่ได้ยินข่าวว่าจะมีใครได้พบเห็น ผีกองกอยตนนี้อีกเลย ผู้คนสัญจรผ่านไปมา ก็สามารถใช้ถ้ำผีกองกอยแห่งนี้ เป็นที่พักค้างแรมในระหว่างการเดินทาง โดยไม่มีผีกองกอยมารบกวนอีกเลย